แบบว่าไป
อะไรสะพรึง
เวลาไปสัมภาษณ์ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ท
สะพรึงนี่หมายความ สะพรึงนี่หมายความแบบว่าเฮ้ยใช่เลยฉันเจอเทวดา
เออ
ไม่ใช่คือแบบด้วยความหล่อสะพรึงด้วยความที่น่ารักคือบางครั้งถ้าเกิดนักข่าวสาวๆไปสัมภาษณ์เนี่ยคือต้องตั้งสติเพราะด้วยความที่นางขี้เล่นบางครั้งเล่นมุกมาถ้าเกิดไม่ทันนี่
เออ
dead air นะ
อืม พอรอยยิ้มส่งมาก็
เพราะเรายิ้มสุดมาโอ้ตายแล้วจะตายจะตาย
ตอนตอนนี้ฉันกำลัง dead air กับกบอะ
เออเออจริง
เออ
คือกบแบบออกตัวมาก
อึ้งอยู่
หนูเคย dead air ไงพอเล่นมุกกลับมาตายตายตายแล้วไปไม่ถูก
เป็นคนที่มีมุกมีอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่มีข่าวกับดาราสาวๆหลายๆค่นใช่ไหมคะวันนี้สัมภาษณ์แบบเดียวๆพี่แจ๊คจัดอะไรไป
ใช่ เออ ใช ค่ะ จัดเต็มเลยค่ะสำหรับอัปเดตผลงานนะคะสำหรับละคร
สุภาพบุรุษลูกผู้ชาย
ถึงไหนแล้วบางคนก็บอกเอ้ยช่วงนี้เห็นละครในหายไปเพราะช่วงหนึ่งมีแต่พอดพอดพอดแต่ว่าช่วงนี้พอดหายไป
อืม อืม
อยากดูแล้วอยากเห็นหน้าทุกวันแต่ตอนนี้ใค่รคิดถึงก็ดู
ไหน ใช
TVPOOL Channel ได้ก่อนนะคะเพราะว่าเขาออกอีเวนต์เกือบทุกวันเหมือน
ค่ะ
ใช่
กัน
ค่ะ
กลับมารับอีกละอีเวนต์นะนะคะไปพอด
แก อุ้ยทันแค่นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เมื่อสักครู่เจอคุณพ่อด้วยอ่ะ
เออเดินเล่นอยู่แถวนี้มาด้วยกันนะฮะ
พ่อหล่ออ่ะพี่ชายจีบได้ป่ะคะพ่อ
<laughs> จีบเลยครับ
แม่ตีหัว
<laughs>
อ่ะเป็นไงวันนี้พูดถึงงานก่อนได้มาเป็นสิบแปดหนุ่ม
อ่าฮะดีครับหนึ่งในสิบแปดนะฮะ
หนึ่งในสิบแปด หล่อเบย
อืมมีแต่คนหล่อๆกัน เรา คิกคุ
มาใส่แบลเหรอ
<laughs> สายแบ๊วคิกคุ
ใส่แบลชอบอ่ะค่ะช่วงนี้ก็หลายคนถามว่าแบบพี่พอสแบบละครหายไปโดนดองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้โดนดองถ่ายอยู่แต่ว่า
อาจจะ
ช้าหน่อยแต่รับรองว่าประทับใจแน่นอนเพราะว่าถ่ายแบบของพี่ตัวนะ
เออ ค่ะ เออ
ภาพสวยแน่นอนรับรองแล้วก็เป็นละครแบบ คือในเรื่องที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบสุภาพบุรุษมากๆต้องดูฮะ
ค่ะ สุภาพบุรุษรอฝนตกใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> ไม่ใช่
จะรอฝนหยุด
สุภาพบุรุษลูกผู้ชายนี่ครับ
แล้วฝนก็ไม่ค่อยหยุดเนาะ
ตกจังเลยอ่ะแต่ดีนะเราเราก็พอพอฝนตกแล้วก็ไปถ่ายข้างในก่อน
ใช่พอฝนตกเราก็ไปทำกับข้าวกิน
อืม อืมทำกับข้าวกินชิวๆแล้วก็อ้วนขึ้น
แล้วเราก็อ้วน ขอโทษนะ
เยอะเหรอมันดูออกเหรอ
แก้มออกแก้มตัวเองออก
แก้มมาใช่ไหม
เพราะว่าต้องเล่าให้ฟังนะว่าคุณอาคุณอามาอยู่
คุณอาคุณอาคุณอามาเอ่อมาอยู่ที่บ้าน
คุณอาหนุ่มหล่อเลยแหละ
แล้วก็ทำกับข้าวทุกวัน <laughs> วันนี้พัดกินอะไร ทำเป็นทุกอย่างเอางี้ดีกว่าจะกินอาหารไทย
อ่า
จีน อิตาเลียน
คือแซ่บอ่ะเออ
ได้หมด อร่อยหมดฮะโอ้โหแล้วก็ มันอร่อยอ่ะเข้าใจไหมมันคือกับข้าวบ้านเราเองรสชาติจะเป็นบ้านเราซึ่งเราก็ชอบกินเลยอืม
ก็เลยทำให้
ไปเลย
<laughs> นิดนึ
หนัก นิดนึงขึ้นมาสองโลฮะ
งแต่เดี๋ยวลดละเออแต่แต่แบบเป็นหนุ่มไงแก้มเลยออกนิดนึง
อืม อืมใช่นิดนึงนิดนึง
ค่ะ ได้ข่าวว่าจะมีละครจานด่วนแล้วไปถึงไหนแล้วคะที่บอกว่าจะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะยังยังยังไม่ได้คุยผมไม่ได้ค่อยคุยเองไง
ค่ะ
ก็จะให้ให้พี่คุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะไม่ค่อยทราบ
จานด่วนนะใครคะมินหรือฉัดนะ
ใบเฟิร์นมั้ง
เฟิร์นเออใช่
ใช่ไหมเออแต่ก็ยังยังไม่ทราบว่าจะว่าสรุปเล่นหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
ใช่ แต่ถ้าได้เล่นก็จะได้เจอเฟิร์นอีก
ครับถ้าเล่นก็ได้เจอกันแน่นอนนะฮะ
ก็จะเป็นข่าวกับพี่เฟิร์นอีก
หืม เป็นตัวทุกคนเลยเนี่ยอืม
พี่พอด
ฮะ
คู่จิ้นเยอะไปปะคะ
เราเป็นคน friendly ไงใช่ไหมเอออืม
คู่จิ้นแบบชายหญิงกันเยอะแต่ว่าคู่จิ้นชายถ้าสมมติเลือกหนึ่งคนอยากจิ้นกับใคร
ใช่
นี่เขาฮิตนะ
ไม่เอา
เขินเหรอ
เขิน นี่เขามีชายชายด้วยเหรอ
อืม
ใครอ่ะ
ก็อย่างพวกแบบพี่ฤทธิ์โตโน่อะไรอ๋อ
อ๋อ
<laughs> ทำหน้า
อืม
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
จิ้นวายจิ้นกับใครอ่ะพี่ วีรภาพ
อันนั้นน้องชายผมเองน้องชาย
อยู่แก๊งพี่วีเป็นไงบ้างคะปึกปรือวิทยายุทธ
ไม่มีฝึกปืออะไรคือพี่วีเขา เขาเป็นผู้จัดแล้ว เอ
อ๋อเหรอ
อเดี๋ยวเป็นผู้จัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อได้ไปจีบเป็นพระเอกเขาร้ายมากเลยพี่ซีกับพี่วีนี่ไปจับไปเป็นพระเอก
ไม่เห็นแก๊งๆตอนนี้พระเอกช่องเจ็ดก็อยู่ๆด้วยกันหมดนะฮะก็จะซีกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกแก๊งมาแก๊งนี้มาสาว
ลบ ลบเลยไม่มีใครยุ่ง ส่วนใหญ่ก็ไป hang out กันจะเฉพาะแบบ แก๊งผู้ชายหมดอะไรอย่างงี้เจอกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
ๆเจ้าชู้ไหมคะแก๊ง
ไม่นะฮะไม่มีใครเจ้าชู้เลยแก๊งเนี้ย
ดูดูตามบิงบลิง
ไม่มีเจ้าชู้คืออะไรใช่ไหม
เจ้าชู้คือ
รู้จักแต่ friendly
เออ
ใช่ไหม
กำลังคิดอยู่เจ้าชู้กับ friendly มันต่างกันไหม
มันต่างกันนิดเดียวแต่มันก็อยู่ที่คนมองไงใช่ไหมเออ
อ่า พี่พอสแฟนๆจะได้เจอพี่พอสกันอีกตอนไหนคะเนี่ย
ก็เร็วๆนี้ครับน่าจะเดือนแปดเดือนเก้าน่าจะได้ดูกันนะฮะรับรองว่า ไปดูเอง
เออ
สนุกแน่นอน
ค่ะ
สุดยอด
ค่ะแล้วก็งานอีเวนต์ก็มีเรื่อยๆเนาะ
อืม ก็มีเรื่อยๆฮะแต่ช่วงนี้ก็จะแบบถ่ายละครซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะอย่าเพิ่งลืมพี่พอสเนาะ
ฮะ
อย่าเพิ่งลืมพี่พอส
อ่าอย่าเพิ่งลืมกันนะฮะฝากติดตามด้วยนะสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะครับเร็วๆนี้นะครับช่องเจ็ดสีนะครับ ได้ชมกันแน่นอน
ขอบคุณพี่พอสค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เมื่อสักครู่เจอคุณพ่อด้วยอ่ะ
เออเดินเล่นอยู่แถวนี้มาด้วยกันนะฮะ
พ่อหล่ออ่ะพี่ชายจีบได้ป่ะคะพ่อ
<laughs> จีบเลยครับ
แม่ตีหัว
<laughs>
อ่ะเป็นไงวันนี้พูดถึงงานก่อนได้มาเป็นสิบแปดหนุ่ม
อ่าฮะดีครับหนึ่งในสิบแปดนะฮะ
หนึ่งในสิบแปด หล่อเบย
อืมมีแต่คนหล่อๆกัน เรา คิกขุ
มาใส่แบลเหรอ
สายแบ๊วคิคุ
ใส่แบลชอบอ่ะค่ะช่วงนี้ก็หลายคนถามว่าแบบพี่พอสแบบละครหายไปโดนดองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้โดนดองถ่ายอยู่แต่ว่า
อาจจะ
ช้าหน่อยแต่รับรองว่าประทับใจแน่นอนเพราะว่าถ่ายแบบของพี่ตัวนะ
เออ ค่ะ เออ
ภาพสวยแน่นอนรับรองแล้วก็เป็นละครแบบ คือในเรื่องที่แบบมันเป็นอะไรที่แบบสุภาพบุรุษมากๆต้องดูฮะ
ค่ะ สุภาพบุรุษรอฝนตกใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> ไม่ใช่
จะรอฝนหยุด
สุภาพบุรุษลูกผู้ชายนี่ครับ
แล้วฝนก็ไม่ค่อยหยุดเนาะ
ตกจังเลยอ่ะแต่ดีนะเราเราก็พอพอฝนตกแล้วก็ไปถ่ายข้างในก่อน
ใช่พอฝนตกเราก็ไปทำกับข้าวกิน
อืม อืมทำกับข้าวกินชิวๆแล้วก็อ้วนขึ้น
แล้วเราก็อ้วน ขอโทษนะ
<laughs> เยอะเหรอมันดูออกเหรอ
แก้มออกแก้มตัวเองออก
แก้มมาใช่ไหม
เพราะว่าต้องเล่าให้ฟังนะว่าคุณอาคุณอามาอยู่
คุณอาคุณอาคุณอามาเอ่อมาอยู่ที่บ้าน
คุณอาหนุ่มหล่อนั่นแหละ
แล้วก็ทำกับข้าวทุกวัน <laughs> วันนี้พอดกินอะไร ทำเป็นทุกอย่างเอางี้ดีกว่าจะกินอาหารไทย
อ่า
จีน อิตาเลียน
คือแซ่บอ่ะเออ
ได้หมด อร่อยหมดฮะโอ้โหแล้วก็ มันอร่อยอ่ะเข้าใจไหมมันคือกับข้าวบ้านเราเองรสชาติจะเป็นบ้านเราซึ่งเราก็ชอบกินเลยอืม
ก็เลยทำให้
ไปเลย
<laughs> นิดนึ
หนัก นิดนึงขึ้นมาสองโลฮะ
งแต่เดี๋ยวลดละเออแต่แต่แบบเป็นหนุ่มไงแก้มเลยออกนิดนึง
อืม อืมใช่นิดนึงนิดนึง
ค่ะ ได้ข่าวว่าจะมีละครจานด่วนแล้วไปถึงไหนแล้วคะที่บอกว่าจะ
ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะยังยังยังไม่ได้คุยผมไม่ได้ค่อยคุยเองไง
ค่ะ
ก็จะให้ให้พี่คุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะไม่ค่อยทราบ
จานด่วนนะใครคะมินหรือฉัดนะ
ใบเฟิร์นมั้ง
เหมือนเออใช่
ใช่ไหมเออแต่ก็ยังยังไม่ทราบว่าจะว่าสรุปเล่นหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
ใช่ แต่ถ้าได้เล่นก็จะได้เจอเฟิร์นอีก
ครับถ้าเล่นก็ได้เจอกันแน่นอนนะฮะ
ก็จะเป็นข่าวกับพี่เฟิร์นอีก
หึ เป็นตัวทุกคนเลยเนี่ยอือ
พี่พอด
ฮะ
เดี๋ยวคู่จิ้นเยอะไปปะคะ
เราเป็นคน friendly ไงใช่ไหมเอออืม
คู่จิ้นแบบชายหญิงกันเยอะแต่ว่าคู่จิ้นชายถ้าสมมติเลือกหนึ่งคนอยากจิ้นกับใคร
ใช่
คนนี้เขาฮิตนะ
ไม่เอา
เฟิร์นเหรอ
เขิน นี่เขามีชายชายด้วยเหรอ
อืม
ใครอ่ะ
ก็อย่างพวกแบบพี่ฤทธิ์โตโน่อะไรอ๋อ
อ๋อ อืม
<laughs> ทำหน้า ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ
จิ้นวายจิ้นกับใครเนี่ยพี่ วีรภาพ
อันนั้นน้องชายผมเองน้องชาย
อยู่แก๊งพี่วีเป็นไงบ้างคะฝึกปรือวิทยายุทธ
<laughs> ไม่มีฝึกปืออะไรคือพี่วีเขา เขาเป็นผู้จัดแล้ว
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวเป็นผู้จัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อนั่นไปจีบเป็นพระเอกเขา
<laughs>
ร้ายมากเลยพี่ซีกับพี่วีนี่ไปจับไปเป็นพระเอก
ไม่เห็นแก๊งๆตอนนี้พระเอกช่องเจ็ดก็อยู่ๆด้วยกันหมดนะฮะก็จะซีกันหมดเลย
เขาบอกแก๊งมาแก๊งนี้มาสาวๆ
หลบ <laughs> หลบเลยไม่มีใครยุ่ง ส่วนใหญ่ก็ไป hang out กันจะเฉพาะแบบ แก๊งผู้ชายหมดอะไรอย่างงี้เจอกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
เจ้าเจ้าชู้ไหมคะแก
ไม่นะฮะไม่มีใครเจ้าชู้เลยแก๊งเนี้ย
ดูตามบิงบลิง
ไม่มีเจ้าชู้คืออะไรใช่ไหม
เจ้าชู้คือ
รู้จัก The Friendly
เออ
ใช่ไหม
กำลังคิดอยู่เจ้าชู้กับ friendly มันต่างกันไหม
มันต่างกันนิดเดียวแต่มันก็อยู่ที่คนมองไงใช่ไหมเออ
พี่พอสแฟนๆจะได้เจอพี่พอสกันอีกตอนไหนคะเนี่ย
ก็เร็วๆนี้ครับน่าจะเดือนแปดเดือนเก้าน่าจะได้ดูกันนะฮะรับรองว่า ไปดูเอง
เออ
สนุกแน่นอน
ค่ะ
สุดยอด
ค่ะแล้วก็งานอีเวนต์ก็มีเรื่อยๆเนาะ
อืม ก็มีเรื่อยๆฮะแต่ช่วงนี้ก็จะแบบถ่ายละครซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมครับ
ค่ะอย่าลืมลืมพี่พอสเนาะ
ฮะ
อย่าเพิ่งลืมพี่พอส
อ่าอย่าเพิ่งลืมกันนะฮะฝากติดตามด้วยนะสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะครับเร็วๆนี้นะครับช่องเจ็ดสีนะครับ ได้ชมกันแน่นอน
ขอบคุณพี่พอสค่ะ
ครับขอบคุณครับ